สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะมา อัปเดตไม้สะสมที่สวนมุมเกษตรอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นไม้สะสมตระกูลบอนนะคะ น้องชื่อ Colocasia Nancy นะคะ เป็นไม้ตระกูลบอนที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ มุมเกษตรเนี่ยเอาเขามาปลูกตรงนี้ตั้งแต่วันที่ 23 เดือนกันยานะคะ วันนี้วันที่ 23 เดือนตุลาก็ 1 เดือนพอดีนะคะ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เขามีความโดดเด่นนะคะ ที่ใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวแบบเขียวเข้มสว่างสวยมากนะคะ แล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เขาจะกัดสีตรงกระดูกของเขาตรงนี้นะคะ ใบนี้เขาก็เริ่มกัดสีแล้วเช่นกันนะคะ เขาจะเริ่มกัดสีตรงกระดูกของเขานะคะ ตามกระดูกของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวสวยมากนะคะ เพื่อนๆลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะสำหรับ Colocasia Nancy นะคะ จะมี 2 ตัวที่คล้ายๆกัน อีกตัวหนึ่งจะเป็น White Lava นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แนนซี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นกัดสีเป็นสีขาวไล่ตามกระดูกตรงนี้นะคะ สวยมากเป็นไม้ที่น่าสะสมมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบสะสมไม้แปลกๆนะคะ ต้นนี้นะคะมุมเกษตรเอาเขามาปลูกได้ 1 เดือนนะคะ ปลูกลงดินนะคะ โคโลคาเซียนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาชอบดิน ปลูกริมน้ำก็ได้ น้ำปริ่มๆก็ได้นะคะ ดินโคลนก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกลงดินแบบนี้ก็ได้ ขอแค่ชื้นๆนะคะ แต่ถ้าเรายิ่งปลูกลงดินเลนหรือว่าดินโคลนเนี่ยก็คือเขาก็จะโตไว แล้วก็ไหลของเขาเนี่ยจะแตกไวด้วยนะคะ แต่ว่า จุดนี้เนี่ยมุมเกษตรก็ช่วงฤดูฝนนะคะ ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำก็จะซึมๆปริ่มๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะคะ เขาก็เลยอาจจะแห้งๆนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกในกระถางบัวก็ได้นะ เราก็ใส่น้ำลงไปให้แฉะๆนิดหนึ่งนะคะ เขาชอบนะคะ แล้วก็ถ้ามีที่กว้างๆหรือว่าริมตลิ่งเนี่ยเราเอาไปปลูกเขาจะโตไวนะคะ เป็นตระกูลบอนนะคะ ก็พูดถึงลักษณะเขาเนี่ยจะเหมือนพวกบอนที่เราเอามาแกงเลยนะคะ ถ้าเราดูเผินๆนะคะ แต่ถ้าเขากัดสีขึ้นมาเนี่ย ตรงกลางเขาจะสวยมากนะคะ น่าสะสมเลยทีเดียว สีเขียวตัดกับสีขาวตรงกลางสวยมากนะคะ สะดุดตามากๆสำหรับ Colocasia Nancy นะคะ นี่ก็เขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เขาเริ่มกัดสีแล้ว เดี๋ยวยังไงถ้าเขากัดสีเยอะกว่านี้ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ใบนี้เขากัดสีใบแรกนะคะ ใบนี้ก็เริ่มที่จะกัดสีเยอะขึ้นนะคะ เหมือนเขาจะเป็นด่างด้วยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นแผลนะคะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นดูนะคะ ตอนเขาโตกว่านี้นะคะ แล้วก็มีหลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมานะคะ หลอดนี้เนี่ยเขาน่าจะกัดสีเยอะขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเนาะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะคะ แล้วก็ข้อมูลตัวนี้หรือว่าตัวอย่างรูปตอนที่เขากัดสีก็มีอยู่ทั่วไป เพื่อนๆสามารถที่จะไปค้นหาได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะได้มาสะสมนะคะ ก็ สามารถที่จะเข้าไปหาในกลุ่ม Colocasia ได้นะคะ ในนั้นก็จะมีเยอะแยะหลายตัวเลยให้เราสะสมนะคะเนาะเดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆไปดูต้นกล้านะคะ ที่มุมเกษตรได้ชำเอาไว้จากปลายไหลของเขานะคะ อยู่ในโรงเรือนเนาะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าไซส์ประมาณนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ และต้นเล็กๆต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นที่มุมเกษตรชำ ปลายไหลเอาไว้นะคะ แล้วก็เขาก็เน่าไปหลายรอบนะ ต้นนี้คือเขาเน่าไปหลายรอบเห็นรอยตรงนี้ไหม แล้วก็สุดท้ายเขาก็แตกยอดออกมานะคะ เพิ่งจะแตกออกมาเล็กๆแบบนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้เนี่ยราคาขายในตลาดตอนนี้อยู่ที่ 350 ถึง 650 นะคะ แล้วแต่แต่ละเจ้าที่เขาขายด้วยนะคะ ก็ใครที่ต้องการก็สามารถที่จะไปสอบถามนะคะ หาซื้อได้นะคะ ในกลุ่ม Colocasia อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะ ก็มีขายเยอะเลยนะคะ หลายชนิด หลายสายพันธุ์นะคะ ความสวยของเขาก็แตกต่างกันออกไปนะคะ สามารถที่จะเอาไปวางนะคะ กลางน้ำตกนะคะ หรือว่าไปจัดสวนได้สวยเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นไม้ที่ ดูแล้วสดชื่นนะคะ ใครที่ จัดสวนอยู่แล้วนะคะ เอาไปจัดสวนนะคะ น้องจะสวยเด่นยิ่งตอนที่เขากัดสีนะคะ สีเขียวตัดกับสีขาวจะสวยโดดเด่นมากๆนะคะเนาะยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่เขาเริ่มกัดสีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ Colocasia Nancy นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับไม้ตัวนี้ก็สามารถที่จะสอบถามกันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ